หลอนทุกคืน
ในเขตอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง มีพื้นที่ป่าลึกที่ถูกปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ชาวบ้านละแวกนั้นเรียกที่แห่งนี้ว่าป่าดับไฟ เพราะมีตำนานเล่าขานว่า ในอดีตเคยมีคณะสำรวจที่เข้าไปตั้งแคมป์ในป่าแห่งนี้ แต่ไม่มีใครกลับออกมาอีก ชาวบ้านบางคนที่เดินผ่านในตอนกลางคืนเล่าว่าเคยเห็นแสงกองไฟลึกลับที่จุดขึ้นกลางป่า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่และบางคนได้ยินเสียงหัวเราะปริศนาดังแว่วมาจากความมืด กลุ่มเพื่อนสนิทห้าคน ประกอบด้วยต้น หัวหน้าทีม มิว ช่างภาพ แบงค์ นักเล่าเรื่องผี แป้ง นักเขียน และออฟ ผู้วางแผน ตัดสินใจแอบเข้าไปตั้งแคมป์ในเขตต้องห้ามนี้ เราจะถ่ายคลิปผีในป่าต้องห้าม ยังไงก็ต้องดังต้นพูดพลางถือกล้อง แม้จะมีคำเตือนจากชาวบ้านว่าห้ามเข้าไปในป่า แต่พวกเขาเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อขู่เด็กๆ หลังจากเดินผ่านทางเดินป่าที่คดเคี้ยว และเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานกว้างที่เหมาะสำหรับตั้งแคมป์ ขณะที่พวกเขากางเต็นท์และจัดเตรียมกองไฟ มิวสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ ที่นี่เงียบเกินไปนะไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือแมลง แบงค์หัวเราะและตอบว่า เงียบๆแบบนี้แหละเหมาะสำหรับเล่าเรื่องผี เมื่อทุกอย่างพร้อม พวกเขานั่งล้อมรอบกองไฟ พูดคุยและเล่าเรื่องหลอนกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่กองไฟลุกโชติช่วงในค่ำคืนที่มืดมิด ตกกลางดึก เสียงกิ่งไม้หักดังมาจากป่ารอบๆเต็นท์ ทุกคนหยุดพูดคุยและหันไปมอง ใครอยู่ตรงนั้น แป้งตะโกนออกไปแต่ไม่มีเสียงตอบรับ แบงค์ตัดสินใจหยิบไฟฉาย และเดินเข้าไปสำรวจในป่า ขณะที่คนอื่นๆนั่งรออยู่รอบกองไฟ ทันใดนั้น กองไฟเริ่มมอดลงอย่างช้าๆแม้ไม่มีลมพัด และเงารอบๆกองไฟเริ่มขยับได้เหมือนมีชีวิต เมื่อแบงค์กลับมาเขาพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ฉันเห็นเงาคนเดินผ่านหลังต้นไม้ ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วมาจากรอบๆกองไฟ นั่นเสียงอะไรกัน มิวถาม จากความมืด ร่างผู้ชายผอมสูงในชุดเก่าๆปรากฏขึ้นข้างกองไฟ เขามองกลุ่มเพื่อนด้วยดวงตาว่างเปล่า ก่อนพูดว่าพวกเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ กลุ่มเพื่อนรีบลุกขึ้นและพยายามวิ่งหนีออกจากป่า แต่ไม่ว่าจะไปทางไหนพวกเขากลับวนมาที่กองไฟเดิม เราจะออกจากป่านี้ยังไง แป้งพูดพร้อมร้องไห้ กองไฟที่ควรจะดับกลับจุดขึ้นเองอีกครั้ง มิวหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย และพบว่าภาพที่ถ่ายมีเงาของชายหลายคนยืนล้อมรอบกลุ่มพวกเขา ทั้งที่ด้วยตาเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ต้นพยายามตะโกนขอให้ปล่อยพวกเขาไป เราไม่ได้ตั้งใจรบกวน ร่างของชายร่างผอมก้าวออกมาจากเงามืด พร้อมพูดว่าไม่มีใครออกไปได้ รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่อุทยานพบเต็นท์ของกลุ่มเพื่อนตั้งอยู่กลางลานกว้าง ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมยกเว้นไม่มีใครอยู่ในนั้น เมื่อดูจากกล้องที่ตกอยู่เจ้าหน้าที่เห็นวิดีโอสุดท้าย เป็นภาพเงาลึกลับรอบกองไฟและเสียงหัวเราะที่ดังขึ้น เรื่อยๆก่อนภาพจะตัดไป เรื่องราวของแคมป์ไฟสุดท้าย กลายเป็นตำนานเล่าขานของผู้คนในพื้นที่ว่า หากคุณก่อกองไฟในป่าต้องห้าม คุณอาจกลายเป็นหนึ่งในเงารอบกองไฟตลอดกาล จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องแคมป์ไฟสุดท้าย ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ